สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้โมจะมาทำเมนูง่ายๆเกี่ยวกับเห็ดแตรดำให้ชมกันนะคะทุกๆคน เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนถามมานะคะว่าเห็ดแตรดำเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ วันนี้โมก็เลยจะมาทำไข่เจียวเห็ดแตรดำให้ชมนะคะ อันนี้เป็นเห็ดแตรดำที่โมตากแห้งไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือถุงเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำ เอ่อน้ำร้อนนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ ก่อนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยไปล้างทำความสะอาดสักสองน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โมแช่ไว้แล้วค่ะ น้ำของเขาก็จะกลายเป็นสีดำๆนะคะ น้ำแรกก็จะสีดำเข้มหน่อยค่ะ หลังจากนั้นพอมันคืนตัวแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอีกสักสองรอบค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดเศษดินเศษฝุ่นนะคะ นี่นะคะทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีไข่ไก่นะคะ อันนี้ไข่ไก่นะคะ ที่นี่ไข่ไก่เขาจะเป็นสีขาวค่ะ มีหัวหอมค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดเราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ผัดหัวหอมให้หอมก่อนนะคะ กับน้ำมันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเห็ดลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะหัวหอมหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาเห็ดลงไปผัดค่ะ ผัดเห็ดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้สุกดีก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นไข่ของโมนะคะ โมใส่แค่รสดีอย่างเดียวนะคะ ส่วนใครที่อยากใส่ซีอิ๊วขาวหรือใส่เครื่องปรุงอื่นๆก็ใส่ได้เลยนะคะ เราตีไข่ข้างนอกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทไข่ลงไปในกระทะเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เหมือนเห็ดโมจะเยอะกว่าไข่ จะรอให้เขาเซตตัวดีๆแล้วค่อยกลับทางนะคะ นี่ค่ะ กลับทางแล้วไม่แตกลุ้นแทบแย่เลยค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะทุกคน ตอนนี้คือหอมมากเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะ เกือบจะออกมาสวยค่ะ แตกนิดหน่อย น่าทานไหมล่ะ?